ไม่ขาดครับ
เนื้อพี่น้องพระธาตุพระธาตุศรีโคตร
พอเดินสามเพศก็คือมานี่
สบายดีพี่น้อง
พุ่น
ก็ได้
สบายดี
โอ้
พากันเฮ็ดข้าวจี
มาเด่นมาเที่ยวพระธาตุศรีโคตรอันนี้มันอัน
ถวายครูบาอาจารย์ เนาะ เฮ็ดข้าวจีถวายครูบาอาจารย์เป็น
อ่า น้องสลากลางน้ำ
บุญข้าวจี
พี่น้องเฮา
เออเดินสามบุญข้าวจี
มี ปลามิ่นปลา อันนี้ต่างๆนี่มีปลาเปียก
และความประกันนั้น ก็ยัง
เบิ่งไทยบริเวณรอบๆนี่
เป็นการปฏิบัติ
เออ ฝากหน่อยที่
ตาม
สลากลางน้ำเด้อพี่น้อง
พุทธประวัติมันก็ไม่นี่เป็นวันมาฆบูชา
นี่คือพระธาตุพระธาตุใหญ่พระธาตุศรีโคตร
เนาะ แต่ทางด้านนี้ของประเพณีของเฮาละแม่บุญข้าวจี
ไปถ่ายรูปอยู่พระธาตุไป
แต่ว่าทางพุทธก็คือบุญมาฆบูชา
ถ่ายรูปพระธาตุ
แต่มีทั้งสองอย่างเลยเด้ทางพุทธ
เมื่อนี้
บันทึกบ่
นำทางนี้ของประเพณีวัฒนธรรมของจุลสาวพุทธนั้น
เมื่อนี้เป็นเสาร์ของวันที่ เสาร์สี่
เนาะ
เป็นเสาร์ของวันที่เสาร์สี่จะกลับบ้านแล้วเสียงไปท้องพี่น้องเฮา
ก็ไม่นี่ครอบครัวไม่นี่ บ้านท่าแขกเหนือ
<laughs> กลับบ้านแล้วมื้อนี้
ห้าง
มื้อกลับบ้าน
ลาบไก่ม่วงบ้านท่าแขกเหนือเมืองท่าแขกเป็นขมวนเป็นได้มาตั้งโฮมทานข้าวจี้
พุ่น
เป็นข้าวจี้ปันเต้
พระธาตุศรีโคตร
แล้วก็ข้าวจี้ใส่นม
ถ่ายแล้ว
ถวายครูอาจารย์ขันเนตะขออนุโมทนาบุญนำเด้อ
ไปโอเคเอาไปถ่ายรูปไป
โอ้หลายพี่น้องโอ้
เออให้ได้บุญหลายๆสุขกายสบายใจคุณศีลคุณธรรมพระธาตุพระธรรมพระยาศรีโคตรบองปกปักรักษาปกป้อง
คนใส่บาตรพี่น้อง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
คุ้มครอง ตลอดปลอดภัยสุขกายสบายใจ
เอาโอเคเอาโอเคเอา
ซื้อได้ขายหมานส่งเงินหมานคำร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
โอเคเอา